สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยบ้านผือ เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรนาโพจำกัด ผมมีอาชีพทำการเกษตร ซึ่งเดิมมีปัญหาขาดแคลนน้ำในการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ได้เข้าร่วมโครงการระบบน้ำในไร่นา ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในทำการเกษตร ผมก็ได้เข้าไปสหกรณ์การเกษตร เพื่อกู้เงินมาทำในการแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ ผมก็ได้ขุดเจาะน้ำบาดาล และก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ขุดเจาะอยู่สามบ่อครับ ใส่แผงโซลาร์เซลล์สามแผงก็พอใช้ครับ น้ำไหลตลอดครับหน้าแล้ง ปัญหาเรื่องน้ำก็เบิดไปครับ เพราะว่ามีน้ำให้งัวกิน ให้ให้ควายนอนยามหน้าแล้งครับ ปลูกแล้วก็ปลูกหญ้าก็ได้ครับ แพงโกลาก็บ่ต้องการน้ำหลายครับ แพงโกลาน้ำพอดีๆครับ แล้วก็ปล่อยเลี้ยงเลี้ยงปลา ปล่อยลงหนองปลา เลี้ยงปลาหญ้าก็ได้ขายพร้อมครับ ครับก็อยากแนะนำเกษตรกร ลองไปหาบ่อน้ำดีๆครับ แล้วก็ลองไปขุดเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้แล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับ จะได้ลดต้นทุนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อรัตนาวดีประสาละเอค่ะ ชื่อเล่นชื่อจิ๋ว เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรนาโพจำกัดค่ะ และก็เป็นสมาชิกโครงการลูกหลานนำลูกหลานกลับบ้านด้วยค่ะ อ่า เป็นสมาชิกโครงการลูกหลานนี้ก็จะเข้าปีที่สองแล้ว เช่นเดียวกับเป็นสมาชิกสหกรณ์นาโพเช่นกันค่ะ ข้อดีของการเป็นสมาชิกนะคะ คือเรามีเงินทุนหมุนเวียนค่ะ มีเงินทุนดอกเบี้ยต่ำมาหมุนเวียนมา มา มาใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ แต่เดิมทำนาค่ะ อาชีพหลักคือทำนากับมี มีเสริมคือทอผ้าไหม แต่พอได้มาเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรนาโพ และก็เป็นโครงการสมาชิกโครงการลูกหลานแล้ว เรามีเงินทุนมาหมุนเวียน เราสามารถซื้อวัวเลี้ยงค่ะ มาต่อยอดในชีวิต คือซื้อวัวเลี้ยง ได้จากสองเป็นปีนี้ปีแรกมีสองมีสามต่อไปก็มีสี่มีห้าเพิ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้มีวัวทั้งหมดสิบตัวค่ะ แล้วก็มีทำมันสำปะหลังด้วยค่ะค่ะ มีปลูกมันเสริม การทำไร่ทำไร่สำปะหลังค่ะ ปีนี้ก็เพิ่งทำปีแรกค่ะ ค่ะ การได้มาเป็นสมาชิกสหกรณ์นี้คือดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีทุน เราช่วยให้เราได้มีทุน เราเราขาดทุนสำรองเราขาดทุนในการมาต่อยอด คือช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งดอกเบี้ยต่ำค่ะ ดอกเบี้ยต่ำดีกว่าที่เราจะไปกู้ กู้นอกระบบหรือว่ากู้อย่างอื่นมาเอ่อกู้แบบเงินแบบอย่างอื่นมาทำอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประนอมเปไทยสงฆ์อยู่บ้านสว่าง บ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่แปด ตำบลศรีสว่าง อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พอดีกับเป็นสมาชิกสหกรณ์เกษตรนาโพจำกัดค่ะ ดิฉันกับได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ก็เลยได้มีโอกาสเข้าโครงการ New Normal ค่ะ ได้รับการส่งเสริมเป็นเงินกู้ยืม แล้วก็มาได้มาเฮ็ดน้ำประปา บางปีเฮาทำนาฝนแล้งมีโครงการก็เลยได้เอามาเฮ็ดมาทำน้ำประปาใส่แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ พอดีก็มีโครงการมาอีกก็เลยได้เฮ็ดโครงการเกษตรผสมผสานนะคะ เกษตรผสมผสานแล้วก็ได้ปลูกพืช ได้เฮ็ดคลองใส่ไก่ ได้ขุดสระ ได้เลี้ยงปลา ได้เลี้ยงปลาแล้วก็ได้ปลูกพืชหมุนเวียน ได้ได้เลี้ยงงัวนำค่ะ ได้มีโครงการจากทางสหกรณ์ที่ได้มาส่งเสริมให้เงินกู้มาก็ได้มาซื้องัวแล้วก็ได้ซื้อหมูนำค่ะ มีหมูอยู่แม่หนึ่งก็ออกลูกสิบได้สิบสี่ตัวค่ะ <laughs> ก็ก็หมูก็เลี้ยงไปขายไปหมุนเวียนไปเรื่อยๆแหละค่ะ ไก่ไก่พันไข่พร้อมค่ะ ได้เลี้ยงไก่พันไข่เหลือกินก็ได้ขายนะคะ พอดีกะ ถือว่าเป็นการดีค่ะ ถือว่ามีโอกาสได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ แล้วก็เชิญชวนอยากให้พี่น้องผู้ที่สนใจ ผู้ที่ว่าบ่ทันได้เข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็อยากให้เข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ค่ะ เพราะว่าสหกรณ์นี่เป็นของพี่น้อง แล้วก็สหกรณ์ก็สิได้ดูแลเฮา เฮาก็สิได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ก็ขอขอบคุณทั้งโครงการที่ได้มาสนับสนุน หน่วยงานของสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์กับสหกรณ์การเกษตรนาโพจำกัดค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้ผลดีครับการตลาดขายนำบ้านยังบ่พอครับเพราะพืชพืชผักที่เราปลูกได้เป็นพริกเป็นมะเขือเป็น พืชผักต่างๆครับก็ถือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่า
ค่ะ ก็คือว่าสห
ก็
อ่า สหกรณ์บ่ต้องเข้าไปช่วยเรื่องการตลาดแล้วเนาะ เพราะว่าขนาดขายในหมู่บ้านก็บ่พอแม่นบ่
ครับบ่บ่ได้เข้าไปซอยในในฝ่ายการตลาดยากครับเพราะว่า ขายนำบ้านยังบ่พอกันครับ เช้าคนก็ไปซื้อบักพริกบักเขือครับที่เราเฮ็ดได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ถือว่าได้ผลเป็นอย่างน่าพอใจครับที่ ที่ได้รับเงินโครงการนี้มาเนาะ ครับก็ถือว่าได้ เป็นน่าพอใจ
อยากให้กรมส่งเสริมนะคะ ช่วยสนับสนุนในส่วนของเงินทุนของโครงการจัดหาและปรับปรุงแหล่งน้ำนะคะสำหรับสหกรณ์เกษตรนาโพ แล้วก็โครงการที่สองก็จะเป็นโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาอาชีพเกษตรกรในยุค New Normal นะคะ ซึ่งสหกรณ์นาโพจำกัดสหกรณ์การเกษตรนาโพจำกัดก็ได้กู้เงินจาก กรมส่งเสริมสหกรณ์เช่นกันนะคะ ก็มีการ ปล่อยเงินกู้ ให้กับสมาชิกในดอกเบี้ยที่ที่ต่ำเพื่อนำไปเป็นทุนหมุนเวียนนะคะ ในการปลูกพืชผัก แล้วก็เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ ซึ่งเป็นโครงการที่ สามารถ ปลูกพืชที่หมุนเวียนได้เร็ว และก็ ปลูกขายได้ ตลอดทั้งปีนะคะทำให้เกษตรกรมีรายได้ และก็สามารถที่จะนำมาจุนเจือเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็สามารถที่จะนำส่งชำระหนี้ได้ตามที่กำหนดนะคะ ซึ่งโครงการนี้ถ้า เป็นไปได้ก็คืออยากให้เป็นโครงการต่อเนื่อง แล้วก็ ส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์ได้อยู่ดีกินดีค่ะ